ไหมลุง
ติดคุกอะไรนะ
ลุงไม่ช่วยเขาปะล่ะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว มึงขับเลยมึงขับเลย
บันเทิงเนี่ย ต้องเอารถอีกคันหนึ่งไปอ่ะลุงต้องมีสองคันอ่ะไปหาตามตลาดเรือ ตอนนี้ผมมีน้ำต้มสมองลุงรถเร็วป่ะ
ไม่เร็ว
มีรถคันเดียวลุงมีรถคันเดียว
ก็ประมาณนี้แหละแท็กอ่ะพอๆกับประเทศกูเลย เหมือนกันเด๊ะ
ขายป่ะ
แต่เลี้ยวดีไม่เท่าเฉย
แต่ไม่เอาแบบ
แต่ไม่เอาแต่ไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยรถบังคับนะไอ้เหี้ย
ลุงดูบูธดิบูธง่ายมาก
รถบังคับนี่เหี้ยจัดเลย
บูธแบบติดทุกเส้นอะถ้าคนบูธเป็นอะ โอ้โห พี่เซิร์ฟอยู่ไหนพี่ใครอะ อ๋อไอพอยไอพอย ช่วยในรถแถวเนี้ยลุง ในรถคันขาวอะ
ได้ได้
เห็นปะ คันสีขาวอะรถแท็กอะ
เออพี่ครับ อันนี้ใครอ่ะ
ครับ
พอมีไอ้นี่ผมไหมครับ ยืมยืมไอ้นี่หน่อยได้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อะไรนะ
ไอ้หนุ่มยืมรถหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ
ได้ครับ
ยืมรถหน่อยได้ไหม
ยืมรถหน่อยได้ไหม
รถผมจะรอไปไอ้นี่อยู่พี่เอาไป
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว ช่วยคนแหกคุกแป๊บเดียว
โอ้พี่ไม่
น่าน้องชายแค่แป๊บเดียวเอง
พี่บอลก็บอกแล้ว
ผมจะไปแบ็คบ็อกก็ดีพี่
พี่บอลก็บอกเลย
แบ็คบ็อกอะไรของมึงวะ
แบ็คบ็อกอ่ะ
เอ้า
เอ้าลุงอยู่นี่พอดีดิ
เอานี่ไง
เอาเหี้ยละ เอาพี่ออกมาได้ไงอ่ะ
ไอ้นี่มันอุ้มมาไอ้เนี่ย
ใคร
ไอ้เนี่ยมันอุ้มมา อยู่ในคุก
ฮะ
ไม่เมื่อกี้พี่บอกพี่ไม่ได้อยู่พี่บอก
แล้วนายกนายกเหมือนจะอยู่ในช่องเนี่ยเขาแกล้งผีอะไรพี่เกือบหัวใจวาย
โอ้ไอ้พลอย มึงทำเหี้ยอะไรนะ
เอ็งใบอะไรเอ็งใบอะไรอ่ะ
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เขาบอกผมว่า พี่พี่ไม่ได้อยู่ในคุกพี่สัญญาพี่แหกออกมาแล้วเขาพูด
หวย
แหกไอ้เหี้ยละกลางจอยังมีอยู่เลยเนี่ยไทม์เลฟยี่สิบสี่เนี่ย
มาเอามาให้กูหนึ่งห้าห้าเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เอามาไอ้น้ำส้มมาเอามาเดี๋ยวต้องไปไอ้ต้องไปแหกเขาออกมาใหม่นี่อีเวนนี่
ไอ้เหี้ยเซิร์กอย่างเลือดอ่ะไอ้เหี้ยเซิร์กเลือดเกิน
พี่เซิร์กพี่ทำอะไรเออ
ไอ้บอลเป็นไรอ่ะ
ไอ้บอลมันทำให้เราไว้เยอะไงเอาคืนบ้างไง
ไม่เราเราแหกแหกได้แหกง่ายๆพี่แหกง่ายๆ
ล้อเล่นพี่ออกมาแล้วแก้ไอ้คนนี้เล่นเออพี่ออกมาแล้วพี่ออกแล้วโอ้ยพี่รู้รู้อะไรเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ได้ออกออกมาออกมาได้ยังไงออกมายังไง
มีคนเขาช่วยไงคนในนั้นน่ะเขาออกคุกเขาก็เข้ามาช่วยพี่
ใช่เหรอลุง
เออ
โอเค
ใช่ไม่โดน
ก็ดี
เออไม่โดนใบไม่โดนใบแล้วแล้วถ้าแหกออกวาร์ปออกมาแบบนี้โดนใบอะไร
โดนใบส้มพี่
ส้มเตอ
โอ้โหเฮียส้มเลยเหรอวะ
ไป
คือผมไม่เคยโดนใบอ่ะ
ไปเลยนะแล้วในประเทศมึงไม่เคยไม่มีใบกันด้วยไปเลยนะ ไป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 ไม่ได้แหกไม่ได้แหกน้องไม่ได้แหกจริง
พี่โอ้จะได้ไม่อุ่นใจ
บอลทำอะไรวะเพื่อน
กูก็อยู่กับคนที่ตบมึงมา
เฮ้ยเสียงคุ้นจัดเลยนะอันนี้เสียงคุ้นจัดเลยนะเหมือนจะตามหาตามหาอยู่เปล่าเนี่ยสวัสดีครับผม
ตามหาครับตาม
ตามหาก็เซิร์ฟป่ะมึงตามหาก็เซิร์ฟเหรอ
ที่อะไรแบลจังวะมันติดที่อะไรโคตรแบลเลยอ่ะ
ติดกิฟติดกิฟครับแฟนแฟนติดให้ครับ
โอ้
โอ้โหบ๊อบเดี๋ยวนี้มึงติ่มขนาดเลยเหรอ
ไอ้วอลได้ชักอ่ะไปแล้วเหรอ
ไปแล้วครับเขาไปดูแลนี่ครับ ดูแลแฟน
ดูแลเมียเขาก่อนอะไรอย่างงี้ช่วงนี้ก็ลง
จะมี baby แล้วครับ baby แล้ว
อ่ะแต่ว่าแต่นี่เตรียมตัวแพ้ยังครับนี่ผมมาแล้วนะเตรียมตัวแพ้ยังครับนี่
มาให้ตบฟรีเหรอครับหรือว่า
โอ้ย
อุ้ยเอาดีบ๊อบ
โอ้ย
นิ่มนะครับนิ่มนะนิ่มนะครับ
โอ้ย
มาที่เนี่ยเอาเริ่มเลยไหมล่ะครับรีบไหมผมรีบมากเลย
โอ้ร้อนจัด
เอาดิ
เอายาจัดเลยครับนี่
มันแก้จัด
เอาไอ้ไอ้ไอ้ผม warm ก่อนดีกว่าไอ้ผมผมขอ warm ก่อน
เฮ้ยกูก็พร้อมเหมือนกันมึงบอกตาเท้าจัดเลยได้ไหมล่ะ
เอาไหมล่ะเอาไหมเอาไหมลุง
เราบอกกันเลย
ใจเย็นลุงใจเย็นลุงใจเย็น
เอาเลยเอาลุงลั่นมาแล้ว
ไปสงกรานต์กันหมดแล้วลุงตอนเนี้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเข้า
ไม่เข้าใครออกใคร
แต่แต่เขาแต่แต่พี่เดินพี่เดินสืบ
เลยได้ไงไอ้เหี้ยมึงก็รวยนี่มึงไม่ให้ตังค์พวกกูใช้เลยเหรอ
เรื่องอะไรครับลุง
เออรุ่นใหญ่จัดเลย
ผมอยากรู้ว่ามันจะมีปัญญาให้พี่เท่าไรให้พี่เท่าไหร่เชียววะ
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดเจ็ดสี่ห้าใช่ไหม
เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
ห้าร้อยเต็มที่แค่นั้นแหละไม่ห้าร้อยก็สองร้อย
อะไรครับ
อุ้ย
รวยเว้ย
เหี้ยให้กูห้าแสน
ใช่เหรอ
คิวบ้างน้องเออให้กูห้าแสน
ห้าแสนเลยเหรอ
เออ
เอาไปอันนี้เอาไปแบ่งๆกันนะครับอันนี้ก็
กูกูก็ให้เขา
ปล้นไดบอนเฮดมาวันนี้ได้มาสามล้าน
เอาเหรอแล้วแล้วแล้วถ้ากูไม่ได้มึงคืนมากกว่าสามล้านมึงรับได้
มาดิก็มาดิครับก็มาดิก็มาดิ
แต่ปัญญาอ่อนครับ
เฮ้ยแต่รุ่นใหญ่จริงนะไอ้บอล
เก็บตัวซ้อมอยู่
ไม่ไม่พี่มาเดินสืบที่เนี่ยเขาไม่รู้จักใครนอกจากลักกี้เลยนะเขาเขาแบบประชาชนเขาพูดกัน
เขาก็บอกไม่รู้จัก
แบบรุ่นใหญ่จัดเลย
เออปล่อยประชาชน
แก๊งแก๊งมันแก๊งเลื้อนครับแก๊งแบบ
ฮะฮะลุงพี่บ๊อบพี่บ๊อบ
ขี่ประชาชนแล้วกูเห็นแต่พวกมึงอะกดขี่ประชาชน
ไม่มีครับมีอะมึงไปทำห้องโหวตดิโหวตอะประชาชนรักแก๊งไหนเขาโหวต
รู้ไหมนะไอ้พวกนี้โดนแบนไม่มีใครโหวตให้มันนะลุงไอ้พวกเนี้ย
ใช่เหรอ
ถ้าโดนแบนถาวรไปเลยเอ
ยากอะยากอะแก๊งกูไม่มีใครโดนแบนเลย
ลุงไปซื้อรถไหมกูมีร้านหนึ่งอะ
ไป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 
ซื้อรถดีกว่าครับลุง
บ๊อบเจอกันบ๊อบ
โกโก้ด้วย
โอ้รวยจัดเลยนะลุงมาเป็นเรื่องเป็นล้านเลย
ลุงมาทำอะไรกันครับเนี่ยมาทำอะไรกันอ่ะ
รถนี่ของใครอ่ะ
ไปไปรถตีดีกว่าไปรถตีดีกว่าไปรถตีดีกว่า
เออไอไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบกูขอเอาลุงมาซ้อมที่บ้านเราเลยนะเพื่อนให้เขารับเตรียมรับมือพวกมึงอะไม่เอาเชี่ยอะไร
ไม่เอา
ไม่เอาเชี่ยอะไรนะลุง
ไว้ไว้ลงก่อนน้อง
ไม่เอายังไงอ่ะไม่เอา
ขึ้นข้างหลังไม่ได้ไงขึ้นเลย
เฮ้ยไปเลยไปไปไปเลยไปไปไปเลยผมจะละ
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย
พี่เซิร์ฟมีรถด้วยเหรอวะหมดสภาพพี่ไอ้ไว้มึงขับแท็กแดงอ่ะ
ไม่เอาไอ้ไม่ได้ลุงซ้อมที่นี่ได้ไง
อะไรก็กูจะซ้อมกับพี่กู อ้าวเหลืออะไรนะ
หวั่นนะอันนี้อันนี้คือหวั่นนะอันเนี้ยอาการหวั่นนะ
ไม่ไม่มีหวั่นครับอ่ะไอบอลมึงคิดไงกูจะไปซ้อมที่แฟมเขาทีซีบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ทำทำบัตรแก๊งไม่ทันค่ะตัวที เฮีย
ใช่เหรอไม่ต้องไปรู้
ไปถามคนในแก๊งหมดน้อยใจกันหมดเลย
ไม่ให้ซ้อมต้องมาติดต่อคนมันต้องหาคู่ไงเขาอาจจะ
มีแล้วมีแล้วทำไว้หมดแล้ว
ใช่เหรอดีซีตอบเหมือนกันเลยเหรอ
ที่ที่บอกว่าทำบัตรแก๊งไม่ทันค่ะไม่รู้ ผมโคตรเซ็งกันอ่ะโคตร
แล้วมึงได้บอกเขาก่อนไหมมึงบอกเขาตอนนั้นแล้วเขาเข้ามาตอนนั้นเลยเหรอ
ไม่บอกไปวันหนึ่งแล้วครับบอกไปวันหนึ่งแล้วเขาบอกทำบัตรแก๊งให้ไม่ทัน
อ้าวเขาว่างงานเหรอเนี่ย ไม่แต่เราก็ซ้อมวันเดียวนะลุงในแฟมอ่ะเราเองนะมันเหมือนกันนะเขาก็เหมือนไม่พร้อมเหมือนกัน
โอ้คนใน
ไม่เคยได้ซ้อมในบ้านเลย
ตาลุกเป็นไฟอ่ะตาลุกเป็นไฟอ่ะ
กูไม่เคยได้ซ้อมในบ้านเลยเคยเคยรอบหนึ่งมั้งรอบเดียวมั้งซ้อมในบ้าน
เอาไป
รอบสองรอบอ่ะแบบว่า
เฮ้ยกูต้องกดเงินก่อนปะกูต้องกดเงินก่อนปะบอล
ต้องกดเงินสดลุง
เออดิลุงโอ้โหอะไรวะปา ไม่กดเงินสดกูจะหลุด ลุงผมแนะนำเลยนะคันที่คุ้มราคาหนึ่งล้านมากที่สุด อาร์ สามสองครับลุง
ใช่เหรอ
ครับ โหด โหดมาก
ลุงแล้วผมไปเดินเล่น ใช่ปะ
ได้
เด็กในแก๊งลุงเขาผมไปเดินมาแล้วแล้วผมอะไปคุยเล่นในบ้านบ้านแก๊งลุงอะและแล้วเด็กในแก๊งลุงอะแม่งขังผมอะ
ใช่เหรอ
ใ
ใครอะ
ใครไม่รู้หัวน้ำเงินอะ
ใครวะไอ้เหี้ยเต๋ยเหรอ
ให้ผมโพสต์รับให้ไม่ไม่ง่ายกว่าเหรอได้แต่งเต็มด้วยนะ
ไม่เอาลุงเขาจะซื้อเอง เองของตัวเอง เอารถส่งรถสี่ไปดิเผื่อเขาแบบน้องๆมา
ทำไมมันเลื้อนจังอ่ะ คนในแก๊งกู
มันขังผมไว้ครับลุง
ไอ้เหี้ยเป๊ปป่ะ
เขาแค้นหรือเปล่า
ไอ้เป๊ป
เราชีวชีวประวัติแก๊งลักกี้ในบ้านลุง
ไปแบบไปแบบดีหรือเปล่า
ดีครับดีครับ
เฮ้ยแต่แต่กูเจอพวกมึงใส่สีน้ำเงินแม่งโคตรคิดถึงเลยด้วยรู้ป่ะ
เออจริงนะจริงนะต้องไม่ใช่สีขาวอ่ะจริงจริง
ผมคิดถึงตอนที่พวกมันใส่เสื้อลายสก๊อตอ่ะสี่ตัว
โอ้ยจำเราจำแม่นเกิน
แล้วเราเรายืนยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามมาดูเรายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
แล้วมีคน
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มไอ้ตั้มล่วงไอ้ตั้มวิ่งไปล่วงเลย แล้วมีไอ้ชักไง
โอ้ยบอลนะสามแสนล้านล้านล้านหนึ่งแสนนะมึงเอามาให้กูอีกหนึ่งแสนดิ
ลุงจะเอาอาร์สองจริงเหรอแต่มันแต่มันขับยากนะ
เอาแล้ว
เหมือนรถประเทศลุงอะแต่ถ้าลุงขับแต่ลุงขับรถ
เฮ้ยกูหาซื้อรถสี่ดีกว่าได้ไงล่ะ
รถสี่ดีกว่า ประหยัดประหยัดอย่า แรงอยู่แรงอยู่ไอ้พวกรถเลยรถสี่อะ
ที่รถคนน้อยเลย
อยู่ครับอยู่
จากพ่วง
พี่ช่วยเปลี่ยนกันก่อนนะผมไม่ไหวว่ะ
เอ้ยมันเมืองร้อนน้อง
ร้อนจะผมเลยอ่ะพี่ผมร่วงเลยอ่ะพี่
ปวดหัวพี่เดินมานานแล้วนะเมื่อกี้เจอตำรวจ
ฮัลโหลอันนี้ใครใช่คน เสียดายเลยวันนี้พลาดไปนิดเดียวผมบอก
เขียวอ่ะสีเดียวกับสกอ
นะ
เลยมันคือเงิน
ตเลยลุง
เฟี้ยววะ
ก้อนระยะยาวอ่ะ
สีเดียวสกอตเลย
โอ้ยเฟี้ยวจัดเลยว่ะหล่อจัดเลยว่ะ
จริง เสียดายมาก รอไอ้นี่รอกิจการไอ้นี่ไอ้เขาเรียกไอ้โรงแรมอ่ะ
สีเดียวกับสกอตเลยลุง
ทำไมมึงไม่ใช้สูตรสีน้ำเงินวะไม่เฟี้ยวเลยสูตรขาวว่าคนมันใช้
เออ
คือ
มันเบีย
ลักกี้ใส่
สูตรขาวคนมัน
วครับลุงมันเบียวมันเบียวมัน
สีฟ้า
มันใช้กันเยอะแล้ว
แต่
สีขาวลุง
นะเว้ยไอ้เฮียมันดูไม่ขลังอ่ะ
แต่แม่งแม่งเท่กว่านะจริงๆนะผมไปถึงผมก็คิดถึงนะไม่ได้ใส่โคตรนาน
เออ ไอ้เฮียมันควรมาใส่เป็นสีนั้นเว้ยเออมันดูน่ากลัวดีอ่ะ
มีออร่านะลุงนะหน้ามีออร่าดูแล้วมีออร่า
เพราะว่ามันมี story ป่ะสีนั้น
เออมันมี story เยอะ
เหมือนควายมันมี story อะไรอยู่แล้วมึงอ่ะมี story อะไร
เยอะ